สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แพนเค้กปลื้มได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าขอบคุณสามีดีเด่นขึ้นรับแทน นับว่าเป็นนางเอกชื่อดังมากฝีมือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็มีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนสำหรับแพนเค้กเขมนิจหากใครติดตามอินสตาแกรมของสาวแพนเค้กจะเห็นว่าเธอสวมชุดไทยออกงาน หรือสวมเดินรันเวย์อยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งล่าสุดมีข่าวดี เธอได้รับเกียรติจากกรมไหมไทยมอบโล่เกียรติคุณให้เป็นทูตอัตลักษณ์ไหมไทย ประจำราชอาณาจักรไทยที่สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาอาชีพด้านหม่อนไหมมาโดยตลอด ด้วยที่สาวแพนเค้กไม่สะดวกมารับเอง อยู่ประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัว ทางด้านสามีพี่หมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ได้ขึ้นรับรางวัลนี้แทน โดยสาวแพนเค้กก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว บอกด้วยว่า แฮชแท็กแพนเค้กเรื่องราวดีๆได้รับเกียรติจากกรมหม่อนไหม เป็นทูตอัตลักษณ์ไหมไทย ประจำราชอาณาจักรไทยเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาอาชีพด้านหม่อนไหมค่ะ ขอบคุณพี่หมีนะคะ ปฏิบัติภารกิจแทนอย่างเรียบร้อย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ